อีดมูบารักครับทุกคน วันนี้วันอีดเราก็ มาเดินเที่ยวตลาดที่ไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่ อันนี้มาดู viewpoint ในตลาดแถว Hunsa นะ
ยูนิฟอร์มเลย
คนที่นี่น่ารักมากเลย จอแจครับคนเยอะไปหมดคนเยอะไปหมดจอแจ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  จอแจจัดจัด ที่ Hunsa นะครับบ้านเมืองเขาแบบจะสร้างอยู่บนเนินเขานะเพราะฉะนั้นไม่แปลกครับการจะเดินเที่ยวตลาดนะครับก็จะเดินแบบไต่ เนินขึ้นมาไต่เนินลงมาสลับกันไปมาครับ แล้วเลยกู
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอเค one two three ตรงนี้เป็นเหมือนโรงเรียนครับวันอีดมูบารักครับแต่ก็มีแบบมีนักเรียนมีอะไรเงี้ยครับมาเดินเล่นกันแล้วก็ มีแบบจัดงานอยู่ด้านในครับ น่ารักทีเดียว นกแมวที่ปากีน่ารักมากครับ เนี่ยฮะผมแบบ น้องส้มเนี่ยก็แบบมานั่ง <laughs> มุดขา แล้วก็แบบ ไม่ยอมไปไหนเลยตามผมมาตั้งแต่ด้านบนน่ะตัวนี้น่ารักมาก ระหว่างรอสาวๆเข้าห้องน้ำครับ นี่ครับปากีครับร้านอาหารร้านอะไรขอเข้าห้องน้ำได้หมดครับ คนน่ารักมาก เรามาตลาดแล้วแต่วันนี้มันปิด หลายร้านเลยว่ะเพราะว่ามันเป็นแบบวันหยุดทางศาสนานะก็คือเป็นแบบ festival ง่ายๆคล้ายๆสวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ย เรียกว่าวันอีด นะเขาเฉลิมฉลองกัน ตอนหยุดร้านรวงก็หยุดแต่ก็แบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยก็เปิดก็กินนงกินน้ำได้สบาย บรรยากาศดี แดดร้อนหน่อยๆ ที่ปากีเนี่ยครับระหว่างทาง เวลาเราเดินทางเนี่ยถ้าเกิดทางไหนที่แบบผ่านภูเขาอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนนะต้องอ้อมใช้เวลานานมากครับตอนหลังมาเนี่ยก็คือ ปากีเนี่ยได้เจาะครับเจาะภูเขาเลยมุดทะลุเขาก็คือ ล่นเวลาได้เยอะมากครับเนี่ยครับมืดๆเลย อัตบัตเล็ก ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะที่แบบมา Gilgit แล้วก็ต้องมาก็คือมันจะเป็นแบบ lake เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบแม่น้ำแหละแต่ว่า มันมี landslide อยู่ช่วงหนึ่ง น่าจะ ปี 2010 มี landslide ลงมาอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ปิดกั้นน้ำที่แบบ จะออกไปสู่หมู่บ้านอะไรเงี้ยเลยมันเลยทำให้เป็น ทะเลสาบขึ้นมาโดยปริยาย หลังจากนั้นน่ะเขาก็จะแบบมีทำทัวร์มาเอา เรือมาวิ่ง transfer วิ่งรับส่งโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีกิจกรรมทางน้ำเพิ่มมากขึ้น ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูน้ำ น้ำก็เป็นสีเขียว turquoise ครับเป็นจุดถ่ายรูปแหล่งเนี้ย viewpoint แต่ยังไม่ใช่จุดที่แบบขึ้นเรือท่องเที่ยวนะฮะ เมื่อก่อนก็จะมีของขายนั่นฝั่งนู้นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยมาหยุด อาจจะเป็นเพราะยังไม่ใช่หน้า
ถ้าทางนู้นน่าจะเห็นหมด
high season เลยครับ เป็น summer ก็จะแบบ ร้อนๆหน่อย แต่ว่าจริงๆไม่ร้อนนะฮะ อากาศ 20 องศาแบบโอ้โหเย็นอะ
เนี่ยมันมีอันเนี้ยงงมากเลย ดูสายไฟใช่ แล้วดูตามสายมันมานะ
แล้วจมน้ำไปแล้ว
แล้วก็ลงไปในน้ำ แล้วยังไงต่อ
หายไปแล้ว
zipline เหรอหรือว่าอะไร
เป็นสายใต้ดิน
เออ ไปต่อดีกว่าร้อนๆอ่ะมันไม่มีของขายไม่มีอะไรเลย
เนี่ยครับ ตรงนี้คือมันเป็นจุดที่แบบ landslide ลงมา แล้วก็ทำให้เกิดทะเลสาบเล็กๆ ตรงนี้ก็คือจุดอัตบัตเล็กจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเลยจากเมื่อกี้มานิดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แบบให้นั่งเรือเที่ยวอะไรแบบนี้เลย ผมก็นั่งรอบินโดรนอยู่
เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ
เพื่อนๆเราก็ไปนั่งเรือเที่ยวในอัตบัตเล็กเลยก็คือนะ ขึ้นเรือต้องเจรจาให้ดีฮะว่ามีเรือซิ่งกับเรือไม่ซิ่งเขาก็จะเรียกมาแบบต่างกัน เรียกคนขับเรียกเรือมาต่างกัน เราเจอเรือไม่ซิ่งอ่ะโอ้ เซ็งนิดๆแล้วก็อ่ะชิลครับชมวิว เนี่ยพอผ่านแต่ละเมืองครับก็จะเจอแบบต้นไม้เขียวๆแบบนี้สลับนะครับแห้งแล้งแล้วก็เขียวแล้วก็แห้งแล้งครับโอ้โหแต่วิวพาโนรามาที่ปากีเนี่ยสุดยอดครับ แบบเบอร์หนึ่งตอนนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทางขึ้นไปดู Passu Glacier ก็คือมันจะเป็นแบบธารน้ำแข็ง Passu นะก็ เดินไต่ขึ้นไป ตามทางเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงแล้วกันไกด์บอกครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็ ค่อยๆไปเรื่อยสู้ความสูงหน่อย รถก็จอดรอตรงนี้ เตรียมน้ำไปด้วยนะจ๊ะนี่มีน้ำช่องเก็บน้ำ ไป let's go อย่า
ตรงนี้ครับเราก็จะแบบเหมือนเดิน hiking เบาๆครับ ประมาณแบบ45นาที1ชั่วโมง คืออากาศมันค่อนข้างเย็นเลยนะครับมันไม่ได้ร้อนนะเราสังเกตก็คือเราจะเห็นยอดเขาน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลาก็คือลมที่พัดมาเนี่ยก็คือแบบลมเย็น สำหรับผมนะครับตรงนี้ landscape มันเหมือนเราแบบ ไม่ได้อยู่บนโลกเลยอะแบบเราไม่ชินกับ landscape แบบนี้เลยอะแล้วก็ มันทำให้รู้เลยนะว่าธรรมชาติอะแม่งกว้างใหญ่มากๆเลยว่ะ เราแม่งมนุษย์แม่งเป็นตัวเล็กนิดเดียวเองอะ ล้อมรอบแบบ ภูเขาหิมะทั้งนั้นเลยแล้วก็แค่แบบเราแบบฟึบเดียวเราก็อาจจะแบบ ตายได้เลยอะไรแบบเนี้ยแต่คือธรรมชาติมันก็ยังอยู่อะนะ พี่หมอของเราครับ Man of the Match เดินไม่หยุดเดินไม่พัก
มันละลายเยอะเหมือนกันเนาะ
ว้าว
โอ้ไอ้เชี่ยสวยว่ะ
เนี่ยครับเราจะเริ่มเห็น glacier แล้วครับหรือว่าธารน้ำแข็งครับ
นาเดส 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 mood tone มันคือน้ำตาลเทาขาว แบบ earth tone จริงๆนี่คือ earth tone ที่ไม่มีเขียว มีเขียวคือมันเขียวแบบอ่อนเขียวเข้มๆ เนี่ยไม่เขียวอย่างนี้ก็เขียวอย่างงู้นไปเลย
หย่อม
แล้วคือแม่งทำให้รู้ว่าแบบ มนุษย์แม่งตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ เฮ้ย
เธอเดินต่อ
เราอ้อมกอดจากผมหรือเปล่า นู่นขึ้นไปบนนู้นดิที่เราไปถ่ายเซลฟี่บนนู้น
ไกด์บอกเราว่ามันเริ่มละลายเยอะขึ้นทุกปีทุกปีครับ เพราะว่ามันเกิดจากแบบ
อ๋อ
climate change ครับ มันก็นั่นแหละครับ โลกมันร้อนขึ้นทุกวัน
ถึงแล้วครับตอนนี้Passu Glacier ก็เดินประมาณ 30 นาที แล้วก็มีแบบ ตลอดทางอ่ะทั้งวิวสวยมากมันเดินมาด้านหน้าใช่ไหม แล้วก็มองไปข้างหลังก็สวยจะเห็นแบบยอด Passu แต่พอเดินขึ้นมามันก็ลมก็เย็นๆเรื่อยๆ เพราะมันจะมีแบบธารน้ำแข็งข้างหลังเราคือธารน้ำแข็ง Passu Glacier Glacier เนี่ยมันเริ่มละลายไปบ้างแล้วนะ มันละลายแล้วก็มันจะขยับตัวลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปละลายอยู่ด้านล่าง มีไม่กี่ที่บนโลกเนี่ยที่เป็นลาน glacier เนี่ย
ซากิฟกับณเดชน์นะฮะ โอ้โห ว่างไม่ได้ฮะ ชวนเต้นแล้วก็ฮัมเพลงแล้วก็เต้นกันอย่างเงี้ย สนุกดี น่ารักมากครับ
5 minutes to 10 minutes นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูว่ามันสะพานเก่าๆ มี zipline แต่ไม่มีซิปล็อก Let's go. Good morning. Good afternoon. เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ว่า how are you?
อ๋อ
<laughs> ว่าไงจ๊ะ
สบายดีไหมโอเค
เออสบายดีไหม No simple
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 อ่า
ว่าไงจ๊ะ
วังหนังจ้า
ว่าไงจ๊ะ
สบายสบาย
ตอนนี้เราก็สอนให้ <laughs> ซากิฟพูดไทยนะ <laughs> เละเทะหมด ซากิฟก็คือเป็นไกด์น่ารักครับ เขาอายุ 20 กว่าเองแล้วน่ารักมาก
สวัสดีจ้ะ ว้าว No,
เสียงดังๆเนี่ยเสียงจากใบไม้นะครับ แบบโอ้โห แม่งดังลั่นมากอะ
โอเค good สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ตรงนี้คือ Hussaini Bridge ครับ ตอนเราไปถึงเนี่ยแม่งแบบลมแรงมาก แรงเกิน แต่ว่าวิวสวยจัดเลย
Strong windy ไม่ไหวว่ะเพราะฝุ่นเยอะ ทำไงดีอ่ะ เออ กรอบมากเลยนะเคี้ยวไปกรอบแกรบกรอบแกรบ
เผยอีกทีเพื่อนเราลงไปหมดแล้วฮะ เดินไปแล้วฮะ เกาะไปเรื่อยๆ ก่อนจะเดินเนี่ย คือเขาก็ให้ใส่ชูชีพนะฮะ สีส้มแหม เหมือน feel คนเหมือง ค่อนข้างเสียดายครับ ตรงนี้ผมแบบไม่ได้แบบเอาโดรนขึ้นแบบโอ้โห ลมมันแรงมากจริง
เนี่ยตรงนี้สะพานเนี่ยสะพานเก่าฮะไอ้ Hussaini Bridge ฝั่งโน้นเป็นแบบ Passu โคนที่เราจะไปต่อแล้วไปคืนนี้แสงสวยมากนะ บรรยากาศดีวันนี้วันอีดคนก็เลยแบบเยอะเต็มไปหมด แต่ก็โอเคนะมันสถานที่มันใหญ่อะมันก็ไม่ได้แบบแข่งแย่งอะไรขนาดนั้น มาแล้วอเล็กขอถ่ายรูปก่อน อะไรนะด้านซ้ายเป็น zipline ด้านขวาเป็นสะพาน
แต่สะพานไม่มีความเซ็กซี่เท่าไหร่
สะพานก็คือให้ <laughs> ชูชีพหนึ่งอันใช่ป่ะแล้วมันก็เป็นร่องที่พื้น ถ้าเกิดหล่นลงไปอ่ะไม่จมนะแต่น้ำคือเย็นอ่ะตรงนู้นยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้
ทุกคนบอกว่าช่วยให้หาศพเจอ
ช่วยหาศพเจออย่างเดียว
วิว Passu โคนนี่มันแบบประทับใจผมมากๆเลยว่ะ ผมแม่งโคตรชอบ Passu โคนเลย คือมันเป็น landscape ที่แบบเป็นภูเขาฟันเลื่อยอ่ะคือผมเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะผมไม่คิดว่าผมแบบ จะได้มาเห็นนะ หลังจากที่เราชม Passu โคนนะครับเป็นวิวไกลๆทางเข้าที่พักทางเข้าเมือง Passu ของเรานะครับไกด์ของเราตามสไตล์ครับให้เราขึ้นหลังคาเลยรถแวนของเราที่นั่งมาตลอดทุกวันเนี่ยนะก็ขึ้นแล้วก็รถก็ขับไหลไปเรื่อยครับทางอีกไม่ไกลนะครับถึงที่พัก กลางหุบเขา Passu นะ ไปนั่งไปก็เจอใครนะข้างทางก็ทักทายประดุจว่าเป็นแบบผู้เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบ ดีใจนะแบบยินดีที่แบบมีนักท่องเที่ยวมาอะไรเงี้ยพอถึงประตูโรงแรมครับมันก็จะมีสายไฟสายสลิงพาดอยู่นะเราก็อยู่ข้างบนก็ลงไม่ได้ก็แบบจะเข้าก็ไม่ได้นะก็สายไฟแรงสูงนะก็ไม่อยากจะจับนะ พี่หมอกูจับก่อนเลยโอ้ แล้วดูหน้าที่พักก็ดีแบบเราพักอยู่กลางเลยแบบ Passu โคนอะ ตกเย็นนะฮะสมใจซากิฟกันแล้วพามาแดนก็คือในโรงแรมเราเนี่ยแหละก็จะมีห้องอาหารแล้วก็แบบ ชวนเต้น ใครไม่ออกก็จะทำหน้าเซ็งๆหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้หรอกกว่ายอมไม่ได้หรอกมั่วๆไปก่อน นี่เดี๋ยวมีไปชันแล้วก็ตามสไตล์ฮะเสียราชาก็แจกตังค์นี่แล้วก็ เชิญเราไป เหมือนรำวงอะ feel รำวงอะแต่ว่าเต้นแขกแล้วก็มีแบบ นักท่องเที่ยวนะ ป้าๆอะไรเงี้ยก็แบบดูอยู่ห้องนึงแล้วก็ในห้องเราด้านหลังก็มีนะไกลๆอะไรเงี้ยก็แบบบางทีก็ขึ้นมาเซิร์งด้วย โว้ย มันว่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ